สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา toolmorrow วันนี้นะคะ รายการเราเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ มาสำรวจความคิดเห็นของคนไทยส่วนใหญ่กันค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราหยิบยกมาเนี่ยก็คือ คุณจะเลือกใครระหว่างคนหน้าตาดีกับคนขยัน เพราะว่าเรานะคะได้ไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่งใน Facebook ค่ะ ระหว่างเมียสวยกับเมียขยัน ผมเลือกเมียสวยค่ะ เพราะว่าหาเมียไม่ได้หาคนทำงาน บางส่วนนะคะก็เห็นด้วยกับเจ้าของโพสต์แต่ก็มีบางส่วนนะคะที่มีความเห็นที่ไม่ตรงกัน อย่างบางคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าแล้วเธอเนี่ยจะรู้ว่านรกมีจริงอยู่กันไปนานๆงานไม่ทำห่วงจะสวย หรืออย่างอีกคอมเมนต์นึงนะคะเขาบอกว่าจะหาเมียสวยเนี่ยต้องถามตัวเองก่อนว่ารวยพอหรือยังโอ้โห บอกได้เลยว่าจิกกัดกันเจ็บแสบมาก วันนี้เราเลยจะพาทุกคนนะคะ ไปถามความเห็นของคนส่วนใหญ่แถวเนี้ยกัน ว่าถ้าเป็นเขาจะเลือกอะไรระหว่างคนหน้าตาดีกับคนขยัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย let's go น้องคะพี่อยากถามหน่อยว่า ถ้าเกิดว่าหนูเนี่ยต้องเลือกใครสักคนมาเป็นพ่อหรือแม่ของลูกเนี่ย เราจะเลือกใครระหว่างคนหน้าตาดีกับคนขยัน
เลือกคนขยันครับ
เพราะว่าอะไรเอ่ย
เพราะว่าผมขี้เกียจทำงาน
<laughs> ก็เลยจะให้เขา
ให้เขาเลี้ยงผมครับ
เออเอาแล้วเราไม่กลัวโดนเพื่อนว่าหรือเพื่อนแซวเหรอ
ไม่กลัวครับ
เพราะว่า
ด่ากลับครับ <laughs> Yes.
เลือกคนขยัน
อันนี้ทำไมถึงเลือกคนขยันคะ
ทำมาหากินขยัน
คนขยันมากกว่าก็ช่วยกันทำมาหากินอะไรเงี้ย
พี่ไม่เลือกคนหน้าตาดีแล้วเรากล้าควงออกไปออกงานไหม
กล้าใจเรารักทุกอย่าง
ห
น้าตาดี
หน้าตาดี เพราะอะไรถึงเลือกหน้าตาดี
อาจจะเพราะว่าตัวเองไม่สวยด้วยมั้ง
โอ้ยไม่จริงเพื่อนสวยไหม
สวย
เออแล้วเราสวยไหม
สวย
พี่ว่าหน้าตาดีก็โอเคนะ แต่ว่าถามว่ามันนั่นไหมมันก็โอเคนะ แต่ว่าพี่ว่าเลือกคนขยัน เพราะว่าขยันมันจะทำให้เราดูดีขึ้นชีวิตดีขึ้นไง ถ้าคนหน้าตาดีแล้วไม่ขยันมันก็จะทำให้เราแบบความรู้สึกว่ามันในชีวิตมันไม่มั่นคงไง
เอาคนขยัน เพราะเราไม่ค่อยขยันสักเท่าไหร่ขี้เกียจ
คนขยันค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าคนหน้าตาดีทานไม่ได้ค่ะ คนขยันทานได้
อยากเลือกคนหน้าตาดี ลูกจะได้ออกมาหน้าตาดีเหมือนเขาไง
หนูเลือกคนหน้าตาดีค่ะ
เพราะอะไร
หนูรวยหนูเลี้ยงได้
ว้าวทำไมไม่เลือกคนขยันล่ะเขาจะได้แบบช่วยเราทำมาหากินยิ่งยุคแบบนี้เศรษฐกิจแบบเนี้ย
หนูมองว่าแล้วแต่คนชอบดีกว่าค่ะ เราจะไม่อะไรคนอื่นเนาะ หนูชอบคนหล่อ
แล้วเราล่ะเลือกใครคะ
หนูเลือกคนขยันค่ะ ถ้าขยันทำงานรวยแล้วก็ไปโมหน้าใหม่
ขยันดีกว่าค่ะ ขยันทำมาหากินช่วยกัน หาตังค์เลี้ยงลูก เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ไม่ต้องหน้าตาดีก็ได้ ช่วยกันทำมาหากิน
แล้วพี่ไม่ชอบคนหน้าตาดีหรอ
ก็ชอบ ได้มาแล้วถ้าเราหาเลี้ยงเขาล่ะ เขาก็นั่นแหละ
เลือกคนหน้าตาดี
เพราะอะไรคะ
เราอยากให้ลูกเราหน้าตาดีได้
ถ้าสมมติว่าบางคนเขาก็จะเจอคำพูดที่ว่า หาแฟนทำไมไม่หาที่ขยันขยันล่ะ เรามีวิธีการตอบกลับเขายังไงบ้างไหมคะ
พี่แฟนหนูไม่เป็นไรเดี๋ยวเลือกเอง
คนอื่นอย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งยุ่ง
ค่ะ
เลือกคนขยันค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าคนขยันเรียกว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ารับผิดชอบ คนหน้าตาดีเราต้องไปเลี้ยงมัน
เลือกคนขยันครับ
เพราะอะไรคะคุณพี่
คนขยันถ้า ทำมาหากินมันก็จะทำให้ครอบครัวดีแล้วก็ช่วยกันสร้างได้ครับ คนสวยก็มันมีเยอะมากครับ จริงๆก็อยากได้ทั้งสองคนนะ
ใจจริงก็คือเอาสองควบสองได้ไหม
ไม่ครับไม่
รักเดียวใจเดียวใช่ไหมคะ
เป็นบางเวลาครับ
คนหน้าตาดีครับ
ทำไมถึงเลือกคนหน้าตาดีอ่ะ
พอดีหาแฟนครับไม่ได้หาแม่บ้าน
แล้วมีสเปคไหมผู้หญิงหน้าตาดีในสเปคเราต้องเป็นแบบไหน
ผมสั้นตัวเล็กเด็กนักเรียนอะไร
เฮ้ยพี่ก็ผมสั้นตัวเล็กเด็กนักเรียนเหมือนกันนะพอได้อยู่ไหม
ได้
แล้วเราไม่กลัวเหรอว่าถ้าเขาหน้าตาดีอย่างเดียวแล้วเขาไม่ทำงานอย่างเงี้ย
ไม่กลัวครับผมทำได้ครับ
สายเปย์เหรอ
ไม่เปย์ครับแต่ยอมเป็นหนี้ได้
งั้นพี่ขอคำคมให้กับสาวๆที่กำลังดูอยู่ตอนนี้หน่อย
ในตู้เย็นมีแต่ของในสมองมีแต่เธอครับ
เลือกคนหน้าตาดีค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องแบบว่าเรื่องขยันเดี๋ยวเราก็ไปสอนเขาก็ได้ แต่ถ้าขยันก็ดีเขาขยันเขามีเงินใช่ไหมเดี๋ยวเราพาเขาไปทำหน้า
ตัวแม่จะแคร์เพื่อน
ใช่แต่ก็แคร์บ้าง
คนขยันคนขยัน ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลย เพราะอะไรคะทำไมถึงเลือกคนขยัน
หน้าตาหล่อเอาไปทำอะไรอ่ะ
คนหล่อแล้วขี้เกียจใครจะไปเอา
คนดีชอบแก้ไข
คนอย่างเราไง
ชอบแก้เธอ
คนขยันเพราะว่าหนูขี้เกียจ
ก็ดูหน้าตาพี่ก่อนนะว่าหล่อหรือเปล่าต้องเอาแม่อย่างสวยดิโอ้ลูกออกมาจะได้แบบ
เอาจริงเมื่อกี้หนูเดินมานึกว่าณเดชน์หรือเปล่าเนี่ย
เดชอะไรเดชอุดมเปล่า ขนมได้นะครับ กินฟรีได้นะ
คนหน้าตาดีครับ
ทำไมถึงเลือกคนหน้าตาดี
เพราะว่าชอบไอดอลเกาหลีเขาอยากได้เขาเป็นแฟน
เอาคนขยันดีกว่า เพราะว่าคนขยันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันจะทำให้เราสุขสบาย ส่วนคนหน้าตาดีเนี่ยมันก็สุขสบายแต่ไม่สบายกระเป๋าเปลือง
แปลว่าถ้ามีเมียสวยเนี่ยพร้อมจ่ายพร้อมเปย์เลยไหมเนี่ย
สงสัยมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถจริงๆแล้วก็อยากได้ทั้งหน้าตาดีและเป็นคนขยันด้วย
งั้นเอาสองคนเลยไหม
ได้ก็ดี
เอาคนชั่วค่ะ
ไม่ได้
เอาคนหน้าตาดีดีกว่าค่ะเดี๋ยวมาคุณที่หลังก็ได้ค่ะขยันนะคะ
ทำไมถึงไม่เลือกคนขยันนะเอาหน้าตาดีมาก่อน
ไม่ค่ะกลัวขยันเกินเดี๋ยวไม่ได้หลับไม่ได้นอนค่ะ
อันนี้ขยันอะไรเนี่ย
ขยันอะไรคะใครก็อยากได้หน้าตาดีทั้งนั้นใครยาวหน้าตาขี้เหร่ล่ะคะ
ต้องเลือกคนขยัน
เพราะอะไรคะ
เพราะถ้าไม่ขยันแล้วจะเอาอะไรกิน ขยันด้วยหน้าตาดีด้วยอย่างนี้เอา อนาคตก้าวหน้าจะได้เจริญเจริญขึ้น
จะได้มาเจอคนแบบเรา
ใช่ครับมีค้อนไว้ให้ทุบถ้ารักจุ๊บๆมีไว้ให้เธอ
สำหรับพี่ก็ต้องเลือกคนหน้าตาดีไว้ก่อนเลยค่ะเพราะว่าผู้ชายหน้าตาดีเนี่ยแบบไปอวดเพื่อนเนี่ยก็แบบมึงเอาไว้อวดไงเอาไว้อวดก่อนขยันไม่ขยันไม่เป็นไรเรามีตังค์ค่อยเปย์ผู้ชายแต่ว่าผู้ชายก็ต้องรวยด้วยนะรวยคุยต้องแบบว่า
พี่เบาไปเลยอะค่ะ สถานการณ์นี้เนาะเงิน
รวย
รวยค่ะ พี่ชอบคนรวยไม่ได้ชอบคนหน้าตาดีหรือคนขยันพี่ชอบคนรวย เรื่องความขี้เกียจไม่เป็นไรเราซื้อได้เรามากัดก้อนเกลือกินเป็นไปไม่ได้ ไม่ได้
เขาเล่นใหญ่ขนาดนี้แล้วค่ะพี่
พี่เอาคนขยันแล้วกันครับ เขาจะได้ขยันทำเราทุกวัน <laughs> เราอาจจะแบบห่างหายมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ของ
หมายถึง
ไปเที่ยวใช่ช่วยทำงานบ้านซักผ้าถูบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าเป็นคุณสาที่ดี
ถูกต้องครับ
เพื่อนเนาะ
ใช่
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะกับคำตอบที่คนส่วนใหญ่เขาเลือกกันมา งั้นเดี๋ยวเราไปดูผลโหวตดีกว่าค่ะ ว่าจากทั้งหมด 50 คนนะที่เราไปถามมาเนี่ย คนส่วนใหญ่เขาจะเลือกอะไรไปลุ้นกันเลย และผลสรุปจากทั้งหมดที่เราไปถามคำตอบที่ชนะได้แก่ คนขยัน และคนขยันก็ชนะไปนั่นเองค่ะ เชื่อเลยนะคะว่าคำถามเนี้ยก็ตอบยากนะสำหรับใครหลาย ๆ คนแต่ไม่ว่าเราจะตอบแบบไหนนะคะ ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างมีความพึงพอใจที่ไม่เหมือนกันนั่นเอง แต่เราก็เชื่อนะคะว่าทุกคนเนี่ยก็จะเลือกให้ดีที่สุดอยู่แล้วค่ะ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าจะได้เจอกับคู่แท้ ที่พร้อมจะรักและก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคุณได้เสมอนั่นเองค่ะ และแล้ววันนี้ภารกิจของเราก็เสร็จสมบูรณ์ไปที่เรียบร้อยแล้ว มาลุ้นกันนะคะว่า EP หน้าเนี่ยจะเป็นหัวข้อไหน หรือใครอยากให้เราทำเรื่องไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาด้านใต้ได้เลย แต่ระวังเดินๆอยู่แล้วจะมีไมค์ไปจ่อที่ตัวคุณนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับ toolmorrow ค่ะ บ๊ายบาย